เริ่มกันเลยนะคะ จะบอกวันนี้ฟิตมาก วันนี้ตื่นมาตอนเช้าอยากจะทำวิดีโออยากจะแต่งหน้ามากเลย ซึ่งผิดวิสัยปกติเราจะไม่ค่อยแต่งหน้าไปไหนนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยนะ เมื่อกี้นี้พิมพ์ ลงพวกมอยส์เจอไรเซอร์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ลงกันแดดนะคะ พิมจะใช้เจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นน้ำแร่อันนี้ของ La Roche-Posay ค่ะยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณมีนะคะ นิดนึง ถ้าคุณอยากจะซับมันทิ้งเนี่ยให้คุณรอให้เขาซึมสักแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ซับทิ้งได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มความชุ่มชื่น คุณปล่อยเขาซึมไปทั้งหมดนะคะ คือแล้วแต่ว่าระหว่างวันนั้นคุณจะทำอะไร คุณอยากจะซับทิ้งหรือคุณอยากจะเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ตอนนี้ของพิมเนี่ยพิมต้องการที่จะซับความมันส่วนเกินทิ้งบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องซับก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีเวลาปล่อยให้เขาแบบนะค่อยๆซึมไป เพราะพิมเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อยากจะรีบ <laughs> จากนั้นพิมใช้ตัวนี้นะคะ Easy and Fast Make Gel นะคะ เป็นของ Can Make นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทั้ง Moisturizer เป็นทั้ง Sunscreen แล้วก็เป็น Makeup Base ในตัวด้วยนะคะ หลอดนี้เขาเพิ่งส่งมาใหม่ พิมเชื่อว่าก็น่าจะเริ่มขายแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยคือแบบ เป็นออกน้ำน้ำคือเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ พอลงที่ผิวปุ๊บ มันจะแตกเนี่ยเกือบจะเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะไหล เพราะนั้นเวลาทาก็ต้องนั่นนิดนึง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทากันแดดไปแล้ว แล้วก็มาซื้อตัวนี้ใช้ประกอบร่วมด้วยเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้เยอะมากมาย แต่เนื่องจากพิมพ์ใช้อันนี้เนี่ย เพื่อคุณสมบัติในการกันแดดของเขาไปด้วยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ พิมพ์ก็ต้องลงเยอะนิดนึงนะคะ กันแดดลงที่เปลือกตาด้วยนะคะ หลับตาก่อน อืม เพราะบางคนบอกอุ้ยรอบตาดำ เพราะว่าทากันแดดแค่นี้ <laughs> เว้นตรง เว้นตรงลูกตาไว้นะคะ มันก็จะต้องดำแหละ มันธรรมดา ในวันที่ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมพิมก็จะทากันแดดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือที่มือเงี้ยพิมก็จะลงมาที่คอ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือควรจะทาลงมาให้ถึงตรงคอ เรียกว่าตรงที่เสื้อผ้าของคุณไม่ได้ปกปิดนะคะ ทาให้หมดค่ะ สำหรับเครื่องสำอางที่ใช้วันนี้มาเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ ระหว่างที่รอให้เจ้านี่ซึมลงบนผิววันนี้พิมใช้ ครีมฟาวเดชั่นของ NARS นะคะ สี Light สาม หรือสีชื่อว่าโกบีนะคะ พิมใช้เพียงน้อยนิดนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เจ้าฟองน้ำตัวนี้แล้วค่ะ แต่พิมแค่จะเปิดตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นตัวครีมตรงนี้ แล้วก็ใช้แปรงที่ใช้ในการลงคอนซีลเลอร์ประจำของพิมเนี่ยนะคะ แตะขึ้นมา จำนวนหนึ่งนิดหน่อย แล้วก็ลงตรงจุดที่ต้องการอย่างเช่นคุณสังเกตว่าพิมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบมีอะไรแดงๆที่จมูกขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะพิมก็จะลง ไป คือถึงจะเป็นรองพื้นเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลง ทั่วทั้งหน้าก็ได้นะคะ ลงเฉพาะจุดที่ต้องการ เพราะว่า รองพื้นเนื้อครีมเนี่ยก็มีความหนาแน่นเหมือนเหมือนคอนซีลเลอร์นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อ คุณมีคอนถ้ามีคอนซีลเลอร์อยู่แล้วแต่คอนซีลเลอร์ค่อนข้างหลอดเล็กเนอะถ้าเกิดมีประเภทที่เป็นรองพื้นในครีมอยู่แล้วสามารถใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยไม่ต้องออกไปซื้อคอนซีลเลอร์เพิ่ม พวกตรงมุมปากพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีสีมันดูกระดำกระด่างทำให้เวลาแต่งหน้ามาแล้วมันดูแบบ ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยอ่ะมันดูแบบว่าหน้าไม่กระดานนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมกันเนอะแบบว่าให้มันดู เนียบเนียบนิดนึงนะคะแต่บางช่วงบางเวลาส่วนมากพี่ทิมก็ชอบแต่งที่มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าออกแนวสบายๆมากกว่าเลยเนี่ยคือแบบแต่งน้อยๆเบาๆอะไรอย่างงี้นะคะไม่ต้องมาปกปิดไม่ต้องมากลบอะไรแบบนี้กัน ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีแปรงก็ใช้นิ้วได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดด้วยสำหรับตัวพิมเองก็ใช้แปรงตอนช่วงแรก เสร็จแล้วพิมก็ต้องใช้นิ้วเหมือนเดิม นะคะใช้นิ้วใช้นิ้วใช้นิ้วมือเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรดีไปกว่า นิ้วมือของเรา <laughs> แต่เวลาป้ายเขาขึ้นมาจาก ตัวตลับพิมก็ชอบที่จะใช้แปรงมากกว่า พักหลังชอบใช้ทิชชู่นะที่ซับมาสักครู่นี้ค่ะเหมือนกับ แค่ซับเก็บลงไปเอาความมันเอาอะไรอย่างเงี้ยกลับขึ้นมา อ่ะประมาณนี้เท่านั้นง่ายๆจากนั้นนะคะวันนี้พิมใช้แป้ง เป็นแป้งของทรีนะคะบางคนจะบอกโหมันไม่หมดสักที พิมเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยทาที่บอกไม่ค่อยแต่งหน้านะแล้วก็เคาะอย่างนี้เลยนะคะให้มันลงมาติดที่พัฟบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยออก โปะโปะลงไปก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาเกลี่ย เพราะเราต้องการเซตคอนซีลเลอร์หรือว่าเจ้าตัวครีม รองพื้นเมื่อสักครู่ที่ลงไปนะคะ โปรดสังเกตว่าลงบางมากนะบางมากขนาดที่เรียกว่าโอเคใต้ตาพอจะปิดปิดแต่เจ้าแดงๆตรงจมูกนี่มันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พี่ไม่ค่อยกังวลใจนะคะเพราะถ้าเกิดคุณรู้สภาพผิวของตัวเองคุณจะพอรู้ว่าระหว่างวันเนี่ย ผิวของคุณมันจะความแดงมันจะเพิ่มขึ้นมันจะลดลงอย่างพิมรู้ว่าระหว่างวันเดี๋ยวพอออกไปข้างนอกไอ้เจ้าจุดแดงๆเนี้ยมันก็จะค่อยๆจางลงจางลงเรื่อยๆนะคะกลายเป็นสีผิวธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไปเกาโดนหรือไปนอนทับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแดงขึ้นมาเพราะนั้นพิมก็เลยไม่ได้ซีเรียสที่ต้องไปกลบเขามากกลบเขาแค่นิดหน่อยนะคะก็จะมีเฉพาะช่วงใต้ตาที่แบบดูแลมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับนี้เรามา contour ใบหน้ากันนะคะอันนี้คือ แม็ก Mineralize ลืมไปแล้วนะ Mineralize Skin Finish นะคะ แต่เป็นสี dark นะคะไม่ใช่สี อ่อนๆ สี dark แรงมากเลยนะคะสีนี้นะคะก็เดี๋ยว shading นิดนึง นะคะก็เวลาที่ shading เนี่ยนะคะก็ให้เฉดตรงช่วงที่คุณไม่อยากให้มันดูใหญ่คือตรงไหนอยากจะให้มันดูเล็กนะคะให้เฉดลงไปอย่างพิมเนี่ยพิมไม่ชอบตรงนี้พิมจะมีโหนกแก้มที่ค่อนข้างสูงแล้วก็กางออกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาถ่ายรูปจะเห็นค่อนข้างชัดเพราะนั้นพิมก็จะอยากจะ shading ตรงช่วงนี้บางคนก็เป็นคนที่กรามใหญ่อะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามีกรามที่กางไปมากก็จะ shading ตรงช่วงกรามใครที่คางยาวคุณสังเกตหน้าตัวเองเมื่อรู้แหละฉันคางยาวคุณก็เฉดตรงนี้ค่ะข้างล่างตรงนี้นะคะเพื่อให้เกิดแสงเงาให้ดูเสมือนว่าคางคุณนั้นสั้นลงนะคะ ความ ยากอาจจะไม่ยากเขาเรียกต้องใช้ประสบการณ์การ shading ก็คือว่าพยายามเฉดให้มันไม่ดูเหมือนหน้าไหม้อะค่ะบางทีแบบลงซะเยอะมากเลยอะคือลงแบบ คือเหมือนกับตรงนี้โดนแสงแดดตรงนี้แบบโดนเงาตึกอะไรอย่างงี้ทับหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันดูเยอะไปนิดนึงนะคะก็คือพยายามลงให้มันเบาๆก็พอเพราะว่าเวลาที่คุณลง R brush on เนี่ย brush on มันก็คือ shading ชนิดหนึ่งอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณลง shading จริงๆตัวนี้เยอะไปนิด มันก็จะทำให้ดู เยอะเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ light ตรงสันจมูกได้ด้วยเลยนะคะเพราะนั้นมันก็จะใช้อันเดียวกันนี้แต่พิมจะเปลี่ยนเป็นแปรงที่มีหัวเล็กลงนะคะ สำหรับตัวพิมแล้วเนี่ยพิมเรียนรู้ว่าหน้าพิมเนี่ยเวลา shading เฉดลงมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาตรงช่วงหัวตาตรงนี้ค่ะปัดทิ้งเอาไว้มันจะเกิดเป็นเงาขึ้นมามันดูเหมือนเป็นเงาขึ้นมาเหมือนกับว่าเอ่อตรงเขาเรียก กระดูกกระโหลกตรงนี้นะคะเหมือนมันยืดออกมาทำให้มันดูเป็นเงามากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ทั้งที่ไม่ได้มีขนาดนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราแต่งตาเนี่ยมันก็จะเบลอออกไป blend ออกไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า shading ตรงไหนไม่พอค่อยมาเพิ่มได้นะเพราะว่ามัน น้อยดีกว่ามากนะ <laughs> แล้วก็มาเติมทีหลังนะคะสำหรับ blush on อันนี้นะคะพิมใช้บูจัวนะคะเป็น blush on ของบูจัวนะคะลูกพี่ลูกน้องกันกับ Chanel นะคะสีที่พิมใช้นี้เบอร์สี่สิบเอ็ดนะคะสีบอนไมล์นะคะรุ่น Healthy Mix เป็นรุ่นที่น่ารักอะพิมชอบสีนี้เพราะมันเป็นสีที่แบบว่าใช้ได้ทุกวี่ทุกวันนะคะใช้กันไปไม่มีเบื่อแล้วก็แปรงที่พิมใช้พิมใช้แปรงของทาร์ตนะคะนี่แถมมา เก็บสีขึ้นมานะคะสีติดค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ลงตรงช่วงแก้ม นิดหน่อยอย่าเยอะหืมนี่ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอแต่งหน้าไปบางทีมันซิดลงนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันยังเยอะอยู่เดี๋ยวเอาแป้งกลบทีหลังอีกทีหนึ่งหรือว่า blend ออกด้วยแปรงสะอาดก็ได้เช่นกันนะคะ บางทีชอบที่จะลงแก้มทิ้งไว้ก่อนนิดนึงเพราะว่าเวลาเราแต่งตา เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะแต่งตาเยอะมากน้อยแค่ไหนดีแต่บางทีเรารู้ว่าเรายังอยากปัดแก้มอยู่อะค่ะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ปัดแก้มเลยก็คือเรียกว่าแต่งตาจัดเต็มเพราะว่า พอถ้าแก้มเยอะตาเยอะด้วยมันดูลิเกบางบางคนเขาบอกมันดูลิเกแต่บางคนก็บอกเอ้ยมันดูกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ความชอบสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเติมคิ้วนึงแล้วกันนะคะสำหรับคิ้วเนี่ยพิมใช้ตัวนี้นะคะ Browsing นะคะของ Benefits นะคะสีที่พิมใช้นี่คือสี medium นะคะ สี medium พิมใช้เฉพาะ โอ้ <laughs> เปิดมาผิดด้าน พิมใช้เฉพาะอันที่เป็นสีฝุ่นนะคะ สึกเหมือนจะพูดเหมือนกันทุกวิดีโอหรือเปล่า สีฝุ่นอันนี้นะคะในการช่วยเติมสีที่คิ้วนิดนึงนะคะแล้วแปรงก็เป็นแปรงของ Benefit เองเช่นกันนะคะเป็น Hard Angle Definer นะคะพิมไม่ได้เติมเยอะมากมายเลยนะคะบางคนชอบหลายคนถามมาบอกว่าคิ้วสักแล้วต้องเติมไหมพิมจะบอกว่านี่คือที่ไม่ได้เติม ไม่ต้องเติมก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณแบบวันสบายๆหรือไปทำงานหรือแบบไปเล่นกีฬาไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในวันไหนที่แบบคุณอยากจะแต่งหน้าให้มันดูเป๊ะมากยิ่งขึ้นหรือดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเติมทั้งประเภทที่เป็นแว็กซ์หรือประเภทที่เป็นมาสคาร่าคิ้วหรือแม้กระทั่งเติมที่เป็นสีฝุ่นอย่างที่พิมกำลังเติมตรงนี้นะคะก็ได้เช่นกันคุณก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันดูคมขึ้นเข้มขึ้นนะคะดูแบบว่าชัดมากยิ่งคือดูแบบมันดูแบบเหมือนกับไปสักมามากยิ่งขึ้นเพราะคุณดูอย่างเงี้ยตอนแรกคุณจะดูเหมือนเอ๊ะสักหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นคิ้วหนาแล้วไปกันมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณเติมสีปุ๊บมันจะดูชัดเลยว่าคุณแบบทั้งสักมาแล้วก็เติมให้มันแบบดูปึ๊กมากยิ่งขึ้นเลยประมาณนี้นะคะเพราะนั้นมันก็เป็นความง่ายในชีวิตอย่างหนึ่งพอคุณสักแล้วปุ๊บคราวนี้มันมีเฟรมมันมีโครงที่ชัดเจนใช่ไหมก็สามารถจะเติมคิ้วได้ง่ายหรือไม่ต้องเติมเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ประหยัดเวลาช่วงนี้ไปอีกหนึ่งเปราะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่สักมาเนี่ยนะคะบางจุดบางช่วงของคิ้วที่สักมาแล้วนี่มันอาจจะซีด <coughs> ขอโทษค่ะซีดไม่เท่ากันเพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเราด้วยนะคะอย่างพิมเนี่ยตรงช่วงนี้ของพิมจะค่อนข้างเข้มตรงช่วงหัวมันซีดเร็วไปนิดนึงแต่ข้างนี้ยังค่อนข้างกลางๆแบบนี้นะคะเพราะนั้นขึ้นอยู่กับสภาพผิวขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะคะก็เลยทำให้บางคนเนี่ยพอสักไปนานๆหน่อยแล้วเนี่ยเหลือแต่โครงแต่ว่าสีจะไม่ค่อยชัดก็แนะนำว่าให้เติมคิ้วนะคะเติมคิ้วด้วยสีฝุ่นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคุณเริ่มเติมตั้งแต่คุณเริ่มสักใหม่ๆคุณก็จะชินกับโครงมันถูกไหมคราวนี้มันก็จะง่ายแล้วมือมันก็จะไปพริ้วนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวพิมจะใช้เจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ Can Make นะคะ Lip Volume Base เลยเนี่ยนะคะ Volume Lip Base นะคะของ Can Make ตัวนี้ลงที่ริมฝีปากทิ้งไว้ก่อนหรือถ้าเกิดว่าใครที่ทาลิปมันเอาไว้อยู่แล้วนะคะก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็นไม่ต้องทาก็ได้นะคะแต่พิมก็จะทาทิ้งไว้นิดนึง เพื่อให้ริมฝีปากชุ่มชื่น แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้พิมจะไปแต่งตานะคะ เป็นไกด์ข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันเรียบร้อยนะคะ กับไกด์หนึ่งข้างนะคะ คือว่าสีที่มันออกมาเนี่ยมันดูแบบว่าเหมือนเป็นสีส้มๆอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วสีที่ได้มาเนี่ยนะคะ มันมาจาก palette นี้นะคะ คือของ Majorica Majorca นะคะ The Little Humming Book เบอร์สามนะคะ เข้าใจว่าเขาคงมีหลายเบอร์ แล้ววันนี้คือเบอร์สาม แล้วก็สีที่มีข้างในเนี่ยนะคะจะมีอายแชโดว์สองสี แล้วก็ลิปเหมือนเป็นลิปครีมสีหนึ่งอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นลิปกลอสหนึ่งสีนะคะ ก็ข้างในก็แบบน่ารักอะเป็นแบบเหมือนแบบเป็น story อะไรแบบนี้นะคะ มีโน้ตเพลงแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องสำอางให้อยู่ด้านหลัง เราเริ่มที่ palette นี้ก่อนเลยนะคะ มีแค่สองสีนะเพราะนั้นอธิบายง่ายมากนะคะ เริ่มกันที่สีชมพูก่อนเลยนะคะ โหลดเต็มแปรงเคาะทิ้งบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็กำหนด shape ให้มันเป็นโค้งๆที่ด้านหลังคล้ายๆกันกับด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้สีมันดูชัดมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะใช้พวกเอ่อ eye shadow base นะคะ ที่เป็นสีคล้ายๆกันคือสีออกเนี่ยชมพูชมพูแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสีขาวก็ได้พวกอย่าง เอ็กซ์ Jumbo Pencil อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เนื่องจากว่าพิมชอบให้มันดูแบบนัวๆธรรมดาไม่ต้องแรงมากนะคะพิมก็จะไม่ลงพวกสีที่เป็น base แบบนั้น หรือบางคนที่เขาอยากจะกดให้สีมันเข้มมากขึ้นมันดูแบบ แรงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาใช้ base เขาเอาสีดำลงก่อนนะคะแล้วเอาสีพวกนี้ทับนะมันก็จะกลายเป็นเหลือบดำแล้วก็เป็นสีนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะดูแบบ นางโชว์นิดหนึ่งหนักแน่นอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมบน palette มันดูชมพูชมพูนะคะชมพูเห็นไหมแต่พอลงบนเปลือกตามันจะออกเป็นสีส้มๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสีของผิวหนังของพิมพ์ด้วยนะคะที่อยู่ตรงหนังตาตรงนี้รวมกันกับสีนี้พิมพ์ก็เลยได้ออกเป็นสีนี้เพราะนั้นถ้าเกิดผิวคุณเป็นคนละสีกับพิมพ์หรือคนละเฉดกับพิมพ์เวลาที่คุณลงคุณก็จะอาจจะได้สีที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะจากนั้นนะคะก็ใช้อันเดิมนี่เลยนะคะเอาเป็นตรงช่วงหัวแปรงแล้วกันจิ้มเบาๆแล้วมาลงตรงช่วงหางตานิดนึงนะคะ เราจะไม่ต้องทำความสะอาดแปรงหลายรอบนะเราขี้เกียจ <laughs> ชอบแต่งแบบเร็วๆง่ายๆเสร็จๆกันไปนะจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะคะให้มันดูฟุ้งๆก็พอไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีสีน้ำตาลลงมาทับอีกให้มันดูเข้มมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเอา แปรงเนี่ยนะคะใช้ลงกระดาษทิชชู่นิดนึงนะคะสีชมพูออกหน่อยนะคะเพื่อเราจะมาลงสีต่อไปก็คือสีทองมีอยู่สองสีนะคะ palette นี้เดี๋ยวค่อยไป palette อื่นต่อนะคะแบบสีทองเนี่ยนะคะให้ลงตรงช่วงหัวตาแล้วลากกลับเข้ามาทางนี้นะคะโดยคุณจะลากมาไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับความชอบล้วนๆนะคะแล้วก็หรือว่าคิดว่าเอ้ยดูแล้วสวยแล้วอันนี้ฉันชอบพอใจเลยแบบนี้นะคะ ลากไป ส่วนของพิมพ์แล้วนะคะ พิมพ์ลากมาถึงสักประมาณเท่านี้ค่ะสองส่วนสามนะคะ โดยให้มันเข้มที่สุดตรงช่วงหัวตาแล้วก็เบลอออกไปตรงช่วง กึ่งกลางไปจนถึงช่วงเสร็จสองส่วนสามเนี่ยนะคะ ให้มันดูแบบนวลๆนิดนึง อะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะพิมพ์ใช้อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น Can Make Eyeliner Pencil นะคะ สีนี้คือสีเบอร์สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นแท่งเหมือนดินเป็นแท่งดินสอแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวเนี่ย บิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลย จะไม่ได้มีปลอกอะไรนะคะ เพราะนั้นอันนี้พิมพ์จะมาลงตรงช่วงหัวตา นิดหนึ่ง เพื่อให้มันดูขาวสว่างสดใส แล้วก็เดี๋ยวจะมาเป็นตัวที่ช่วยล็อกสีที่เราจะลงตรงช่วงหัวตานี้ด้วยนะคะ ลงนิดหน่อยก็พอนะคะ อย่างที่พิมลงให้เห็นตรงนี้ palette ถัดไปที่พิมจะใช้นะคะ เป็นของอู้อ้าวปลิว <laughs> เป็นของ Tree นะคะ palette นี้ชื่อว่า โฟร์ ดี palette นะคะ เบอร์ที่พิมใช้ก็คือเบอร์สอง โฟร์ ดี palette เบอร์สองนะคะ สีข้างในจะเป็นสีนี้นะคะ หลายคนคงเห็น palette นี้หลายรอบมากแล้ว แล้วพิมก็ชอบ palette นี้มากเลย สองสีที่พิมจะใช้วันนี้นะคะ คือสีเหลืองอันนี้นะคะ ลงตรงหัวตา แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนี้ใช้ในการเซตอายไลเนอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลงตรงช่วงหัวตาก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนมาใช้แปรงที่ปกติคุณใช้ลงสีอ่อนนะคะ แล้วก็ลงช่วงหัวตา จะได้ไม่ผสมกันนะ ไม่ใช่ว่าแปรงสีเข้มมาลงสีอ่อนอะไรมันก็จะดู เละไปหมดเลยนะคะ มันจะกลายเป็นสีเดียวกันทั้งตา มันจะดูวิบวับมากยิ่งขึ้นเปิดตาให้ดูสว่างเบิกเนตรอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้น จะดืดใกล้ละ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ใช้เป็นอันนี้ค่ะ อายไลเนอร์นะคะ ของ Urban Decay นะคะ ยี่สิบสี่ เซเว่น รุ่น ไม่ใช่รุ่นสีนะคะ รุ่น ยี่สิบสี่ เซเว่น Glide On Eye Pencil ค่ะ สีชื่อว่า Perversion นะคะ เป็นสีที่เขาบอกว่า blackest black นะคะ คือดำที่สุดของดำที่เขาจะมีนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เหลา <laughs> นะคะคือเนื่องจากว่าลุคนี้มันไม่ได้ต้องแบบว่าแคทอะไรออกไปให้มันแบบเป๊ะอะไรอย่างงี้นะคะ เราแค่ต้องการฝนฝนอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะนั้นมันจะทู่ก็ช่างมันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอมันทู่จนกุดจนหมดเราจะจะอยากจะไปแต่งลุคประเภทที่แบบวาดอย่างเงี้ยค่อยเหลาให้มันแหลมปิ๊งนะคะ เสียดายนะบางทีแบบแท่งนึงมันนิดเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลงตรงช่วง ขอบตาบน แนวติดแนวขนตานะคะ ก็ลากมานิดนึง แล้วก็ดึงกลับเข้ามานะคะ ไม่ต้องเป๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์มาเซตอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะเขี่ยๆให้มันกลายเป็นทรงของมันนะคะที่เราต้องการพิมใช้แปรง ที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นปะนะคะในการที่จะ ใช้ จุ่มตรงบนอายแชโดว์ที่เป็นสีเข้มนิดนึงคือจริงๆแล้วจะใช้สีดำก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะใน palette นี้พิมสามารถจะเลือกใช้สีนี้ก็ได้หรือสีนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบล้วนๆนะคะไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ เราก็ บังเอิญหยิบ palette นี้มาแล้วเข้าใจไหมคือหยิบ palette นี้มาเพราะต้องการใช้สีนี้แต่ทีนี้พิมก็ต้องการสีเข้มด้วยซึ่งใน palette เจ้า Humming Book เนี่ย เขาไม่มีเพราะนั้นพอหยิบ palette นี้มาแล้วมีสีนี้ก็มีสีนี้ด้วยก็โอเคใช้อันนี้ไปเลยค่ะไม่ต้องมาหยิบ สองสาม palette นะคะโอเค อธิบายยาวนะคะ ก็ชิม จุ่มเจ้าสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็จะมาลงที่ตรงช่วงหางตาด้านล่างนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปเซตอายไลเนอร์ข้างบนเพราะพอเซตอายไลเนอร์เนี่ยแปรงมันจะไปดูดสีดำขึ้นมาด้วยนะคะเราไม่ต้องการสีดำที่เข้มเกินไปมาลงที่ขอบตาล่างนะคะเพราะนั้นพิมใช้อันเนี้ยค่ะ เฉพาะ เฉพาะอายแชโดว์ฝุ่นอย่างเดียวนะคะมาลงที่ตรงนี้ มันก็ข้างล่างมันก็จะดูเบลอๆนิดนึงดูไม่แข็งมากนะคะหลังจากนั้นค่อยจุ่มเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วมาเซตอายไลเนอร์ข้างบนค่ะ อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องเป๊ะมากแต่จะบอกว่านี่คือเกือบเสร็จแล้วถึงขั้นเสร็จแล้วเลยทีเดียวนะคะทีนี้สำหรับสีของอายแชโดว์ด้านบนเนี่ยนะคะที่เป็นสีออกส้มๆชมพูชมพูเนี่ยคุณสามารถที่จะติดขนตาก่อนแล้วค่อยมา adjust อีกทีเพิ่มสีลดสีอีกทีนะคะแต่กรณีพิมพ์เนี้ยพิมพ์มองเนี้ยพิมพ์ก็เห็นว่าข้างนี้มันต่ำกว่าข้างนู้นนิดนึงนะคะเพราะนั้นพิมพ์จะเติมเลยเพราะเวลาที่ติดขนตาปลอมแล้วเนี่ยบางทีมัน เสียบแปรงเข้าไปยากกว่านิดนึงนะคะเพราะเรากลัวจะกระแทกโดนขนตาหลุดนะคะเพราะนั้นนี้เราก็เติมเลย เติมนิดนึงทิ้งไว้ก่อน อะไรแบบนี้นะคะได้ละเรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะพิมพ์จะใช้ขนตาปลอมคู่นี้พี่จะบอกว่า ขนตาปลอมรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นโปรดมากๆติดแล้วมันแบบชอบมากๆคือมันเข้ากับรูปตาแล้วก็ขนาดของตาแล้วก็ขนาดใบหน้าของพิมพ์มากๆเลยพิมพ์ก็แบบ ชอบจริงอันนี้อันนี้ของเอ่อ ยี่ห้ออะไร Coslux นะคะ เข้าใจว่าคือเบอร์เบอร์สี่ขีดศูนย์สองนะ แต่ว่าพิมก็ยังไม่ได้ไปดูที่ร้านนะคะ เพราะได้มาหนึ่งคู่หลังจากนั้นพอใช้แล้วก็ทำความสะอาดใช้ก็ทำความสะอาดถ้าคุณสังเกต คือแบบเธอเหมือนใหม่มากแต่ฉันใช้บ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มาสคาร่าที่พิมใช้วันนี้นะคะ วันนี้พิมใช้มาสคาร่าของ ซี เอ Perfect Action ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ไม่ได้กันน้ำเพราะเขามีรุ่นกันน้ำจะเป็นสีฟ้า ซี เอ Perfect Action สีฟ้านี่กันน้ำนะคะ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นไม่กันน้ำพิมจะใช้อันนี้นะคะมาปัดที่ขนตาล่างก่อนนะคะรุ่นนี้เอ่อลุคนี้ลุครุ่นนี้ลุคนี้สำคัญที่ขนตานะคะเพราะนั้นคุณต้องปัดขนตาล่างก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวติดขนตาบนค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะมาแล้วนะคะกับตาที่เรียบร้อยแล้วสองข้างนะคะ เป็นไงง่ายไหมง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเอ่อใต้คิ้วนะคะ จริงๆแล้วลุคนี้เนี่ย ไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณอยาก สำหรับตัวพิมพ์นะคะพิมพ์ใช้อันนี้เลยนะคะ แวบสุดขีดนะคะแต่จะใช้น้อยมากๆนะคะแล้วก็ลงที่ตรงใต้คิ้วตรงนี้ ให้มันดูสว่างวาบสดใสแต่ว่าไม่ต้องเยอะ นะคะรวมไปถึงสันจมูกนิดนึง กรุบกริบ นะคะ ก็จะดูเห็นไหมแวบๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะก็คือจบไปกับอายแชโดว์นะคะสำหรับริมฝีปากนะคะตอนที่พิมเริ่มแต่งครั้งแรกเนี่ยพิมใช้ลิปที่อยู่ในนี้แหละค่ะเพราะว่าเราไหนๆเราเปิด palette นี้แล้วใช่ไหมเราก็อยากจะใช้ทุกอย่างพิมจะลงที่เป็นสีเนื้อครีมก่อนนะคะ นะ ก็จะกลบสีปากได้พอสมควรนะคะคือเรียกว่ามันเหมือนลิปสติกแท่งเลยค่ะมันมีความสามารถในการปกปิด แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้นะเพราะถ้าจบแค่นี้คุณจะซีดมากสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเอาเจ้าอันนี้ค่ะที่เป็น gloss นะคะทับลงไป พิมก็จะไม่ใช้วิธีถูนะใช้วิธีแตะๆเอานะคะ ถ้าถูจะไปลากเจ้าสีแรกที่เราทาลงไปก่อนนั้นขึ้นมาด้วย ก็คือสามารถที่จะได้สีของลุคนี้ประมาณนี้ อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า เนื่องจากพิมรู้สึกว่าเอ๊ะตามันสีนี้คือพิมก็ไม่แน่ใจว่าเขา matching สีใน palette ไอ้เจ้า Humming Book นี่มาอย่างไรแต่พิมรู้สึกว่าลิปสีนี้เราไม่ค่อยโดนแล้วหรือมันเป็นเพราะสีผิวพิมก็ไม่ทราบนะคะพิมก็จะลบสีนี้ทิ้งนะคะ แล้วเปลี่ยนมาใช้ลิปสติกอีกแท่งหนึ่งนะคะที่พิมใช้ตอนที่พิมถ่ายรูปไปดูก็คือแท่งนี้นี่เองนะคะแท่งนี้จะเป็นลิปสติกของ Benefits นะคะ Benefit เร็วๆโฟกัสโอเคนะคะนี่เป็นลิปสติกของ Benefit แท่งน่ารักมากนะคะแบบเหมือนเสากรุงโรมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วนี่คือสีนะคะสีที่พิมใช้นี้คือชื่อสีว่า Tutti Cutie นะคะ เร็วอ่า Tutti Cutie เห็นไหมนะคะ Tutti Cutie นะคะ ก็คือเวลาหมุนขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะก็ทา เป็นสีที่แบบไม่ได้เข้มมากนะคะคือเวลาทาไปแล้วก็ยังรู้สึกถึงว่ามันไม่ได้เป็นทั้งสีอย่างเงี้ยลงมาบนริมฝีปากคือมันจะอ่อนบางใสๆนิดนึงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือมันเข้ากันกับ ตาของลุคนี้มากโดยเฉพาะยิ่งพอคุณเริ่มพูดไปพูดมาสีจะเริ่มเฟดลงนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ระหว่างวัน ป้าเป็นคนเยอะมากนะก็คือพิมจะพกสองแท่งไปด้วยกันนี้เสมอค่ะเพราะแท่งนี้เนี่ยจะติดอยู่ในกระเป๋า สตางค์เสมอนะคะเพราะนั้นไปไหนต้องมีลิปกลอสหนึ่งแท่งแล้วก็มีอันนี้เพราะนั้นพอทานี้เสร็จเนี่ยบางทีพอปากเริ่มแห้งคือสีอันนี้เริ่มจางไปนะคะลองนะคะพอสีนี้เริ่มจางไปก็เมมออกสักทีหนึ่ง เนี่ยเริ่มจางไปนะคะพิมก็จะใช้ลิปกลอสนี้ลงแทนคือจริงๆแล้วคุณจะมีลิปกลอสไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบ มันทำให้ชีวิตง่ายสำหรับพิมนะลิปกลอสแท่งเดียวโอเคมากๆเลยนะคะสุดยอดแล้วแล้วก็สำหรับปิดท้ายนะคะใครที่แต่งหน้าสุดหูมันยาวนานกว่าจะจบนะคะหน้ามันเรียบร้อย อายอ่ะแต่ว่าจะบอกว่ามันใกล้หมดมากแล้วตอนนี้พิมก็ถือว่าเลาะขอบแล้วนะคะอันนี้ก็คือแป้งของอาวิยองนะคะเห็นมันมาแบบร้อยครั้งได้แล้วนะคะ ลงตรงจุดที่คุณต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะลุคนี้เนี่ยเนื่องจากเราใช้อายแชโดว์ที่มันเป็นสีกวิบกแวบปิ้งปังอะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยมันบางทีมันร่วงลงมาตรงนี้คุณก็เอาใช้เนี่ยค่ะปัดทิ้งบ้างอะไรบ้างนะคะถ้าเกิดเอา blush on ที่ลงไว้ตอนแรกสุดมันเข้มเกินไปคุณสามารถจะปัดทับลงไปได้เลยทำให้มัน fade ให้มันซีดลงนะคะ พยายามทำให้สองข้างเท่ากันนิดนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวมันแก้มแดงข้างหนึ่งชมพูข้างหนึ่งน้อยนิดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงไปนะคะแล้วก็ลงไปถึงตรงไหนก็ล้างหน้าล้างเครื่องสำอางตอนเย็นให้ถึงจุดนั้นด้วยนะคะไม่ใช่แบบล้างเอาแค่ตรงใบหน้าเท่านั้นนะคะนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะลุคนี้ความจริงแล้วมันควรจะง่ายสั้นอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ผมก็ ยังยังไม่มีฝีมือในการทำเท่าไหร่นะคะได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เรียกว่าลุคนี้ รวดเร็วง่ายดายนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่มากวันนี้เนี่ยใช้แปรงแค่สามอันเท่านั้นเองนะคะคุณจำได้คุณสังเกตไม่ได้เปลี่ยนแปรงเยอะมากมายนะคะอาจจะมีเจ้าแปรงที่ใช้ในการ ลงไปไหนละ ใต้คิ้วนิดนึงนะคะเพิ่มอีกหนึ่งอันแต่ก็ถือว่าน้อยสุดๆไปเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจบลงเท่านี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ